ขอสวัสดีกับ เพื่อนสมาชิกชาว YouTube ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะที่รับชมแล้วก็ติดตามกันในช่องของ บ้านสวนสองเรา Channel นะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตที่จะเข้ารายการในส่วนของ เกษตรผสมผสานที่บ้านสวนสองเรานะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้อยากทุกท่านได้ รับชมรายการนั้นได้กดติดตามกันนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ <coughs> ผู้จัดทำรายการนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงแนวนี้เป็นแนวชายแดนนะฮะด้านทิศใต้ของบ้านเรานะครับ ก็จะเห็นเป็นต้นไม้เป็นแนวนี้ก็คือเป็นสวนป่านะครับ ซึ่ง ได้รับ การช่วยเหลือจากทางด้านของเกษตร ป่าไม้ที่มะขามแล้วก็ที่ คุ้งกระเบนนะครับ ให้พันธุ์ป่าไม้มาลง ก็กลายว่าเมื่อเขาโตขึ้นก็จะเป็นซุ้มนะฮะเป็นซุ้ม ร่มให้ร่มเงานะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ เกษตรทฤษฎีใหม่ที่ได้ดำเนินการมานะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็น ลำคลอง คูแล้วกันนะฮะเขาเรียกบางทีเขาเรียกลำรางนะครับลำรางลำคลอง นี่เป็นเชื่อมต่อมาจากคลองด้านข้างของสวนสองเรานะครับแล้วก็เป็นสต็อกน้ำที่ เราได้รับน้ำตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำลงนะครับเขาระบายน้ำออกสู่ทะเลเพื่อรองรับ ปริมาณน้ำฝนที่จะเข้ามานะครับ วันนี้ก็ นำเสนอของในส่วนของ เกษตรผสมผสานที่เราได้ดำเนินการมานะครับ ก็ ความเติบโตของพืชไร่พืชสวนต่างๆที่เรามีนะครับ มันเป็น ข่าตะไคร้พริกมะเขือมะนาว ฟักแฟงแตงกวาถั่วฝักยาว ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของแปลงข้าวก่อนนะข้าวกล่ำซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็น ครบรอบหนึ่งสัปดาห์นะที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ดำเนินการ เพาะปลูก กล้าลงมานะครับ เริ่มขึ้นเขียวแล้วนะครับ ขึ้นเขียวแล้วต้นกล้านะครับเนี่ยกล้าข้าว นะข้าวกล่ำนะครับ ซึ่งสัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่ฮะ ทาง ท่านผอ.ปีชานะของ พัฒนาที่ดินจันทบุรีร่วมกับทาง คุณพงชัยซึ่งเป็นเกษตรอำเภอมะขาม และพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทีมบูรณาการของ เกษตรทฤษฎีใหม่จันทบุรีนะก็ได้เข้ามา ร่วมมือร่วมใจกันปลูกข้าวในนาในแปลงนี้นะครับ เป็นเรียกข้าวก่ำนะครับ นี่คือ หนึ่งใน กิจกรรมของเกษตรทฤษฎีใหม่นะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นพืชรองนะข้าวโพดนะครับมะพร้าวกล้วยนะครับ ก็เราก็ดำเนินการ ตามวิถีพอเพียงฮะก็พึ่งพาตนเองในยามที่ วิกฤต ของ ภัยพิบัติของโควิดซึ่งเป็นวิกฤตระดับโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทย นั้นก็ ความปลอดภัยในชีวิตก็สำคัญนะครับ บ้านสวนสองเราก็มีความพร้อมพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองตามแนวทางเกษตรวิถีใหม่ เกษตรพอเพียงนะครับพึ่งพาตนเองได้ ในยามที่ ประเทศชาติบ้านเมืองกำลังเดือดร้อน แล้วก็พอมี ทรัพยากรที่อยู่ในสวนของเรานั้นได้เลี้ยงดูตัวเองได้ตลอดนะครับอันนี้เป็นแตงไทยนะครับแตงไทย นะมีแตงไทย นะครับมีแตงไทย มี อันนี้เป็นมะนาวนะครับมะนาวมีกล้วย มีมะเขือ มีเกือบทุกอย่างที่จะปลูกมีแตงกวานะครับ มีน้ำเต้า ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ในสวนในไร่มาเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่เดือดร้อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ใช้ชีวิตอยู่นะครับ ระมัดระวังนะครับดูแลตัวเองให้พ้นภัยเรื่องของโควิด เพราะฉะนั้น สารบ้านสวนสองเราก็จะเน้นเรื่องของเกษตร ทฤษฎีใหม่แล้วก็จะเน้นเรื่องของการพึ่งพาตัวเองนะครับอยู่พอเพียงพอกินพอใช้นะครับ แล้วก็ เป็นปลอด สารพิษนะครับ เป็น เน้นไปทาง GAP นะครับ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพปุ๋ยก็ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทีนี้ก็เราต้องกินต้องใช้ของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ความ ไม่ปลอดภัยนะครับ ที่นี่ก็สามารถเป็น ครัว ให้เราในยาม ทุกยามลำบากได้นะครับกล้วยก็ ออกเครือ ใน รอบสวนนี่ก็น่าจะมีถ้านับได้เมื่อวานนะหรือวันก่อนที่รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณสัก เกือบ10 เครือแล้วนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย ข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดหลัก เป็นพืชรองอีกทีนึงข้าวโพดนะครับก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว2 รอบนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก 2-3 ครั้งถึงจะหมด ก็เก็บ แจกจ่ายแบ่งปันกันไปนะฮะตามวิถี พอเพียงนะครับ กินมั่งแจกมั่งครับแต่ยังไม่เคยขายเลยนะฮะ <laughs> ก็แบ่งปันเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็นี่คือวิถีของ บ้านสวนสองเราก็อยากจะฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่นะขอให้มีความสุขกับหน้าที่การงานของตัวเองนะครับ ทุกหน้าที่ก็สามารถหาความสุขกันได้ไม่ว่าจะเป็น เอกชนพ่อค้าแม่ค้ารัฐบาลวิสาหกิจ ข้าราชการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มี ความปลอดภัยก็ห่างไกลโควิดด้วยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านสวนสองเราก็เป็นวิธีหนึ่ง แนวทางหนึ่งที่จะ ใช้ดูแลตัวเองนะฮะตามศาสตร์ของพระราชาในเรื่องของเกษตรพอเพียงนะครับในน้ำก็มีปลานะครับ เราก็เลี้ยงปลา ทับทิมเอาไว้ที่นี่ประมาณสัก 2,000 กว่าตัวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเลี้ยงได้ประมาณ 3 เดือน พฤษภามิถุนากรกฎานะครับ 3 เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองให้อาหารดูนะครับแล้วก็ดูเนี่ย เมื่อกี้ให้ไปรอบนะฮะแล้วนี่ก็ให้อีกรอบหนึ่ง ให้ดูนะครับอันนี้คือ วัตถุดิบ ของบ้านสวนสองเราที่จะใช้เลี้ยงดูตัวเองได้ ในยามที่ เศรษฐกิจหรือสังคมบ้านเมืองเรามีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของ ไวรัสโควิดที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็น เหมือนกับอะไร ถ้ำ <laughs> เหมือนกับ แหล่งหลุมหลบภัยของธรรมชาติที่ใช้หล่อเลี้ยงและดูแลตัวเองนะครับก็ฝาก บ้านสวนสองเรา Channel เอาไว้นะครับก็หากท่านใด สนใจนะครับก็เข้ามาชมกันมาติมาชมมากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะกดติดตามกันฮะกดกระดิ่งกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อันนี้คือเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตามรอย ศาสตร์พระราชานะวิถีแห่งความพอเพียง ก็ขอขอบคุณแล้วก็ สวัสดีทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ นะครับขอบคุณครับ